สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ อุ้มก็กำลังเตรียมวัตถุดิบนะกะว่าจะทำอาหารกลางวันให้อุนยายทานค่ะ นี่อุ้มก็เพิ่งไปช้อปปิ้งของแม็คโครมาเพียบเลยนะคะ วัตถุดิบของเขานะคะ มีเยอะมากๆแล้วก็แถมคุณภาพดีอีกด้วย อุ้ม confirm ได้เลยค่ะเพราะว่าที่บ้านเนี่ยเป็นลูกค้าประจำเลยนะคะ การสั่งของเขานะคะก็สั่งง่ายสะดวกมากๆเลยค่ะ สั่งได้ทั้ง สาม ช่องทางเลยนะคะ อย่างแรกเลยค่ะแม็คโครแอปพลิเคชันนะคะ หรือว่าแม็คโครคลิกค่ะ หรือว่าจะสั่งกับไลน์สาขานะคะ หรือว่าจะโทรสั่งกับสาขาได้อีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าสะดวกสบายสุดๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะวัตถุดิบเนี่ยเพียบเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ อุ้มจะมาทำเมนูอะไรให้คุณยายดีนะ คิดออกแล้วค่ะ เป็นแซนด์วิชซูชิละกันค่ะเดี๋ยวอุ้มจะใช้วัตถุดิบนะคะ นี่เลยแซลมอนสดมากแล้วก็แบบแล่ทำความสะอาดอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่อบในหม้ออบลมร้อนนะคะ ก็ทานได้แล้ว แล้วก็นี่เลยค่ะไข่ปลาแซลมอนนะคะน่าทานมาก แล้วก็วันนี้ขออีกอย่างหนึ่งแล้วกันเนาะก็เป็นนี่เลยค่ะทอดมันกุ้งนะคะเดี๋ยวอุ้มจะเอาไปทอดค่ะให้พี่แบงค์ไว้ทานเล่นค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ
เอายีแมคโครอร่อยจัง
วัตถุดิบของแม็คโครเขาเนี่ยนะคะ ดีจริงๆค่ะ อุ้มแนะนำเลยนะคะ ในทุกมื้ออาหารเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมื้อเช้า มื้อกลางวันหรือว่ามื้อเย็นนะคะ เพราะว่าทุกมื้อนะคะ คือมื้อสำคัญของครอบครัวค่ะ ใครที่ต้องการใช้วัตถุดิบที่ดีและมีคุณภาพนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่แม็คโครเลยค่ะ สาขาใกล้บ้านได้เลยนะคะ ซึ่งจะสั่งผ่าน สาม ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม็คโครแอปพลิเคชันหรือแม็คโครคลิกหรือว่าไลน์สาขาหรือว่าโทรสั่งสาขาก็สะดวกสบายสุดๆเลยค่ะ